So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อย มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อย วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของมีนปิงในงานของ Destiny Clinic ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ เย้ ในที่สุดเราก็อยู่ด้วยกันมาจนถึง อี พี ห้าร้อย แล้วนะคะทุกคน เราอยู่ด้วยกันมายาวนานมากๆเลยเนาะ ขอบคุณที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันมานานขนาดนี้นะคะ พี่ชมต้องขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะ ขอบคุณที่คอย support ไม่ว่าจะเป็นการดูคลิป การช่วยแชร์ การกดไลค์ การคอมเมนต์ รวมไปถึงคนที่กดไลค์แบบ Super Thanks เพื่อจ่ายเป็นเงินมาสนับสนุนในการทำคลิปของพี่ชม และรวมไปถึงคนที่ตามไปกดส่งดาวให้ในเพจ Facebook ของพี่ชม เพื่อมอบเป็นเงินสนับสนุน และเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ชมมีแรงทำคลิปต่อไป คือทุกๆอย่างที่ทุกคน support พี่ชมนั้น มันทำให้พี่ชมมีแรงที่จะทำตรงนี้ต่อไปจริงๆค่ะ ถึงแม้พี่ชมจะมีป่วยบ้าง และไม่ได้ลงคลิปบ่อยเท่ากับเมื่อก่อน แต่ทุกคนก็ยังรอพี่ชมอยู่ไม่หายไปไหน พี่ชมรู้สึกซาบซึ้งใจและรักทุกคนจริงๆนะคะ อยู่ด้วยกันไปแบบนี้นานๆเลยนะคะทุกคน ค่ะ และวันนี้เราจะมาฉลอง อี พี ที่ ห้าร้อย ด้วยความหวานของมีนปิงในงานของ Destiny Clinic ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตกันค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้เจ้าสองแสบเปิดตัวออกมาด้วยเพลง I Love You สามพัน ค่ะคุณขาค่ะ พอร้องเพลงจบแล้วตอนที่พูดคุยทักทายกับแฟนคลับนั้น ในระหว่างที่พิธีกรเขาพูดกับแฟนคลับอยู่ เจ้าเด็กก็มียิงฟันให้คนพี่ดูเพื่อเช็คความเรียบร้อยให้ด้วยนะคะทุกคน โอ้ยดูแลกันดีในทุกๆเรื่องจริงๆ สองคนเนี้ย ค่ะ เวลาน้องทั้งคู่ออกงานอีเวนต์ของ Destiny ทีไร อย่างหนึ่งที่พี่ชมชอบมากๆเลยก็คือความชงเข้มของพิธีกรค่ะทุกคน อย่างวันนี้พิธีกรก็ชงเข้มตั้งแต่เริ่มโดยการถามน้องว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเจอแฟนคลับ น้องก็บอกว่าดีใจและตื่นเต้นที่ได้มาเจอทุกๆคน พิธีกรเขาก็ถามเจ้าเด็กว่าตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ไหม หัวใจเราอยู่ข้างไหน เจ้าเด็กก็ชี้บอกว่าอยู่ข้างซ้าย แล้วพิธีกรก็ถามว่าข้างซ้ายหรือข้างเธอ แล้วเจ้าเด็กก็รีบชี้มือไปทางเจ้าคนพี่แล้วบอกว่าข้างนี้ด้วย
ข้างซ้ายหรือว่าอยู่ข้างเธอ
เอาข้างนี้ด้วย
ไอ
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง โอเคเลยนะคะ
อาจารย์ได้ความฟินเป็นหนึ่งกลุ่ม แหมเจ้าเด็กคนนี้มันรู้งานจริงๆ ไม่เสียแรงที่พิธีกรเขาอุตส่าห์โยนคำถามไป เจ้าเด็กก็จัดให้แบบไม่มีขัด มันต้องอย่างนี้สิครับ มาลูกมา ปามาได้อีกเรื่อยๆเลยนะ พวกเราไม่ติด ค่ะ และนี่คืออีกคำถามหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นความเขินอายจากเจ้าแป๋วน้อยค่ะทุกคน
คุณล่ะคะ ปกติแล้วคุณเป็นคนผิวอ่อนแอไหมแพ้ง่ายไหม
on air ครับ on air มากครับ
อะไรอ่อนแอหัวใจเหรอ
โอ้โหไม่ได้
หัวใจอ่อนแอหรือเปล่า
<laughs>
หัวใจแข็งแรงดีเพราะมีคนคอยดูแลหรือเปล่าคะ ใช่เนาะใช่ใช่ไหม
โอ้ยตายตายหนูลูก
<laughs>
หนูจะเขินอะไรขนาดนั้น เขินจนยิ้มตาปิด เขินจนอายม้วน นี่หนูเขินจริงจังเลยนะเนี่ย ถ้าคนที่เขาไม่ได้คิดอะไร เพราะโดนชงเขาจะไม่เขินขนาดนี้หรอกนะลูก แม่พิรุธมาเต็มเลยนะเราเนี่ย ค่ะ และพิธีกรเขาก็ถามถึงบรรยากาศงานมีที่บาหลีที่น้องทั้งคู่เพิ่งจะไปมาด้วยนะคะ
แบบ จัดเหมือนเป็น feel แบบยังไงอะ แบบเหมือนงานงานแต่งเลยอะเอาจริงๆใช่ใช่เหมือนมาก
รอ wedding เลยเหรอ จริงเหรอ
แบบมีโต๊ะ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 อะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ แล้วก็เป็นคล้ายๆแบบคล้ายๆเหมือนเป็นโบสถ์เนาะที่แบบที่นั่งโบสถ์ที่นั่งเหมือนโบสถ์
อ๋อมีโบสถ์ด้วยเหรอ
มันมันเหมือนมีสองที่อะครับ
เลย
อ่า
ใช่
แบบ
ฮะ
ออธิบายไงดี อ่ะ
อ่ะ
เห็นเขาบอกว่าลง story ทะเลกันด้วยเหรอ มี
ใช่ครับ
เอาไปทะเลไปทะ
บ้างมีบ้างใช่ปะ ที่บาหลี
ไป
เพราะว่าสถานที่ที่ไปจัดมันเป็นมันเป็นโรงแรมที่มันอยู่ติดทะเล
อ๋อ เป็นโรงแรมที่อยู่ติดกับริมทะเลก็เลยอาจจะมีความแบบว่า
ใช่
wedding wedding หน่อยๆ ถูกไหม
ใช่ครับ
ชอบทะเลไหมชอบทะเลไหม
ชอบครับเขาอยากเล่นในนี้มากเซิร์ฟ
เล่นอะไรเอ่ย
เซิร์ฟสเก็ตอะ
อยากเล่นเซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ต
ที่บาหลีเลยเหรอ
เอาไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตเหรอ
surfboard เซิร์ฟสเก็ตให้มันเล่นบนบก
อ๋อ surfboard อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่าฮะ
เนี่ยเห็นไหมไม่ได้มีแค่พวกเราหรอกค่ะที่คิดว่างานมีที่บาหลีเหมือนกับงานแต่งขนาดบ่าวสาวเอ้ยขนาดน้องทั้งคู่เองยัง confirm เลยว่าบรรยากาศเหมือนงานแต่งจริงๆอืมถ้างาน meet เหมือนงานแต่งงั้นพวกหนูก็คงจะรับบทเป็นบ่าวสาวของงานสินะครับโอ้ยบาหลีว่าหวานแล้วเดสตินี่ก็หวานไม่แพ้กันเพราะเหมือนเป็นการสัมภาษณ์ความรู้สึกของคู่รักที่เพิ่งจะผ่านการแต่งงานมาหมาดๆเลยเนาะทุกคนเนาะ ค่ะและพิธีกรเขาก็ถามเจ้าคนพี่ว่าประทับใจอะไรที่บาหลีประทับใจอาหารหรือว่าประทับใจคนข้างๆที่ไปด้วยกันเจ้าคนพี่ตอบว่าประทับใจอาหารนะคะแต่ตอนตอบก็กลับหันไปส่งสายตาหวานให้เจ้าคนน้องค่ะทุกคน
ประทับใจอาหารเหมือนกันหรือเปล่า หรือประทับใจคนข้างๆที่ไปด้วยกันคะ
ประทับใจอาหารครับ
เอ้ยยิ้มรอแล้วนะ
ตายแต่ตายพ่อคุณเอ้ยปากบอกประทับใจอาหารแต่หันมองน้องมันหมายความว่ายังไงคะลูกน้องไม่ใช่อาหารนะคะน้องทานไม่ได้ค่ะลูกค้าไม่ต้องมองน้องด้วยสายตาที่เหมือนอยากจะกลืนกินน้องขนาดนั้นก็ได้ครับแหมพอได้นอนค้างด้วยกันถึงสามคืนในต่างแดนเนี่ยรู้สึกอะไรมันก็หวานก็ฟินไปหมดเลยนะคนพี่ก็หยอดเก่งคนน้องก็เขินเก่งเอ๊ะสามคืนที่บาหลีเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเอ่ยทำไมพวกหนูถึงดูมีพิรุธกันทั้งคู่แบบนี้ล่ะครับค่ะพอน้องทั้งคู่พูดถึงการได้ไปเล่นกับลิงที่โน่นคนพี่ก็บอกว่าเจ้าคนน้องกลัวลิงมากแล้วพิธีกรเขาก็ถามต่ออีกว่าส่วนตัวแล้วกลัวสัตว์อะไรอีกไหมนอกจากลิงน้องบอกว่าน้องกลัวหนูแล้วพิธีกรก็ถามคนพี่ว่าแล้วคุณล่ะกลัวสัตว์อะไรแฟนคลับก็เลยตะโกนมาว่ากลัวปิงพิธีกรก็เลยถามว่าจริงเปล่ากลัวจริงไหมส่วนเจ้าคนพี่จะตอบว่ายังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
กลัวน้องปิง จริงเปล่า กลัวไหม
ก็ไม่นะ ไม่เคยกลัว
เอ้ย ม
หมายถึงสัตว์ สัตว์ไม่กลัวอะไรเลย
<laughs>
ไม่กลัวไม่กลัว ไม่มีอะไรให้กลัว
ไม่มีอะไรเลยเหรอ แล้วสัตว์เลี้ยงอะไรที่คุณชอบ
ใช่ แมว หมา
อะไรอีก
จริงๆ อยากเลี้ยงอันเนี้ยอยากเลี้ยงลูกสิงโตอ่ะลูกเสือ
หุยจริงเหรอ
จริง อยากเลี้ยงอ่ะมันน่ารัก
เฮ้ย
โอ้ยตายตายลูกชายฉันนี่มันสมกับฉายาพ่อบ้านใจกล้าจริงๆ มีตอบว่าไม่กลัว เอเราก็นึกว่าจะบอกว่าไม่กลัวน้องที่ไหนได้ พอรีบบอกว่าไม่กลัวสัตว์ทันทีเลย อาจ้าแบบนี้เขาเรียกกลัวแฟนจ้าพ่อจ๋า ตอนแรกทำเป็นตอบขึงขังมั่นใจ แต่พอนึกขึ้นได้ว่ากลับบ้านไปจะต้องไปง้อน้องเป็นการใหญ่แน่ๆ พ่อก็เลยรีบตอบเลี่ยงเพื่อเอาตัวรอดทันที ฮั่นแน่แบบนี้หรือเปล่านะ ที่คนเขาชอบพูดกันว่าไม่ได้กลัวแฟนนะ แต่เกรงใจมากกว่าเออ เอาละ ลูกชายฉันได้เข้าสมาคมคนกลัวแฟนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะคะคุณขาค่ะและอีกช็อตหนึ่งที่ทำให้ฉันเขินจนน้อยลงไปกองอยู่กับพื้นก็คือ พอคนพี่บอกว่าอยากเลี้ยงลูกเสือ พิธีกรเขาก็ถามว่าเสือร้องยังไง พอเจ้าคนน้องทำเสียงเสือไปแล้ว น้องก็บอกให้คนพี่ทำเสียงเสือร้องบ้าง แต่จังหวะตอนที่น้องบอกให้คนพี่ทำเสียงเสือนั้น น้องก็มีจับมือคนพี่แบบ feel แฟนด้วยค่ะทุกคน
มีคนร้องไห้
คุณอะ
เสือ
แล้ว
อ๋อ
เสือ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 ร้องไงเสือร้องไงเสือร้องไง <laughs> อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นการจับมือกันที่ทำให้ใจเหลวมากจริงๆ เพราะดูยังไงยังไงมันก็ไม่ใช่พี่น้องจับมือกันค่ะทุกคน feel มันคือการจับมือแฟนชัดๆ ตายแต่ตายแค่เขาจับมือกันนี้ฉันก็แทบจะใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ละ แล้วแบบนี้จะให้คิดว่าเขาเป็นพี่น้องกันได้ยังไงก่อน ค่ะ แล้วยิ่งพอคนพี่ไม่กล้าร้องเสียงเสือเพราะเขิน พิธีกรเขาก็ถามว่าเขินใคร เขินน้องปิง เขินพิธีกรหรือเขินแฟนคลับ ลูกชายฉันแกก็ตอบว่าเขินทุกคนเลย แต่พอเจ้าคนน้องบอกว่าให้ลองทำเสียงลูกเสือขู่แฟนคลับหน่อย พี่แกก็ทำเสียงขู่ทันทีเลยล่ะคะคุณขา
ลองลองลองขู่แฟนคลับที่อยู่ข้างหน้า
ลองขู่หน่อย
ลองขู่ลองขู่เป็นแบบลูกลูกเสือขู่อ่ะแบบ feel ลูกเสือขู่
ขอเสียงด้วยได้เปล่าขอเสียง
นี่มีเสียงแล้วแต่เสียงไม่มี
ขออีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหมตั้งใจฟังหนึ่งสองสาม
อาจารย์ที่คนอื่นบอกให้ทำกลับไม่ยอมทำบอกว่าเขิน แต่พอน้องบอกปุ๊บ ถึงจะเขินแค่ไหนก็ยอมทำไม่มีอิดออดเลยนะพ่อ ตายแต่ตายดูเอาเถอะค่ะทุกคน ว่าลูกชายฉันแกอยู่ในโอวาทน้องมากแค่ไหน น้องชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้จริงๆ คือไม่ตามใจใครนอกจากตามใจแค่เธอขาคนดีเท่านั้นใช่ไหมพ่อค่ะและในวันนี้น้องทั้งคู่ก็ได้บอกด้วยนะคะ ว่าในซีรีส์พี่นักเลงที่รักเนี่ยชื่อภาษาไทยของตัวพระเอกนางเอกชื่อว่าอะไร
ครับผมก็ถ้าในของเกาหลีจะชื่อว่าลีกึม
ลีกึม
ลีกึมแต่ของไทยที่อ่านักเขียนบทเขาให้ก็คือชื่อทิว
ทิว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อ๋อชื่อชื่อกายครับ
ในเรื่องนะ
ใช่ในเรื่องชื่อกาย
อ่า
โอ้ยพี่นักเลงทิวกับน้องนักเรียนกาย แค่ได้ฟังชื่อก็พร้อมจะรอฟินแล้วล่ะค่ะทุกคน ยิ่งได้เห็นชุดที่พระเอกใส่ได้เห็นภาพของสถานที่ในการถ่ายทำบอกเลยว่าอดใจรอแทบไม่ไหวจริงๆ ค่ะและในงานนี้เราก็ได้เห็นพี่นักเลงกับน้องนักเรียนเขาหยุมกันด้วยค่ะทุกคน โอ้ยรักกันดีตีกันทุกวันจริงๆ คือยิ่งตีกันความรักก็จะยิ่งแน่นแฟ้นอะไรงี้ อาจารย์เป็นการหยอกกันสไตล์พี่นักเลงกับน้องนักเรียนเขาละค่ะคุณขา ค่ะและไลฟ์วันนี้สิ่งหนึ่งที่พี่ชมชอบมากเลยก็คือ ตอนที่เจ้าแป๋วน้อยพูดภาษาอีสานกับพิธีกรค่ะทุกคน น้องพูดสำเนียงเป๊ะมาก น้องพูดเก่งขึ้นมากจริงๆ ไม่รู้ว่าน้องได้ไปฝึกพูดมาหรือเปล่านะคะ
บอแมนจ้ะ
เอ้า
บอแมน
ตะวันตะวันออกเฉียงเหนือ บอแมน
แมนบอ
แมน
แมนอุ้ย วะว่าวได้
แมน เว้าบ่ได้
<laughs>
<laughs>
ได้อยู่เด้ ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่คุณเป็นคนที่ไหนคะเนี่ย
อะ เป็นคนภาคกลางครับ
<laughs>
อาจารย์จากเด็กที่เจ้าคนพี่ช่วยสอนภาษาอีสานในวันนั้น มาวันนี้น้องพูดได้ชัดขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ แบบนี้ชักอยากจะได้ยินน้อง speak อังกฤษซะแล้วสิคะ เพราะพ่อกล้องบอกว่าส่งน้องไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ขนาดภาษาอีสานน้องไม่ได้เรียนน้องยังพูดได้ชัดขนาดนี้ แบบนี้ภาษาอังกฤษที่น้องไปเรียนมา มันจะต้องฟังเพลินมากแน่ๆว่าไหมคะ ค่ะตอนที่น้องทั้งคู่เล่นเกมทายตัวเลขกันเจ้าเด็กก็คือเก่งมาก น้องตอบถูกเป๊ะๆเลย แถมพอตอบถูกบ่อยน้องก็ยังมีทำท่าขิงใส่เจ้าคนพี่ได้หน้าหมั่นเขี้ยวอีกต่างหาก แล้วพอน้องตอบถูกบ่อย เจ้าคนพี่ก็มีแกล้งเข้าไปดูว่าคนน้องมีตาหลังหรือเปล่า ทำไมถึงได้ตอบแม่นขนาดนี้ พอตอบถูกบ่อยน้องก็เลยขิงซะเลยว่าตัวเองบอกหวยเก่งก็เลยถนัดเรื่องตัวเลข โอ้ยเรื่องขิงเนี่ยต้องยกให้เจ้าแป๋วน้อยจริงๆว่าไหมคะทุกคน ค่ะสรุปเล่นเกมคราวนี้เจ้าคนน้องเป็นฝ่ายชนะอีกแล้วล่ะค่ะ แต่ถึงน้องจะชนะน้องก็ยอมถูกลงโทษเป็นเพื่อนเจ้าคนพี่อยู่ดี และบทลงโทษวันนี้ก็คือการเต้นเพลงคาถานารูโตะนั่นเองค่ะทุกคนค่ะตอนท้ายๆไลฟ์พิธีกรเขาก็ได้ถามน้องๆเรื่องพฤติกรรมการ skinship ว่าใครติดใครมากกว่ากันใคร skinship มากกว่ากันด้วยค่ะทุกคน
นะคะอยากรู้ว่าทั้งคู่นะคะใครติดใครมากกว่ากันใคร skinship มากกว่ากัน คิดว่า
เอาละ
คุณคิดว่าเป็นเราหรือเป็นเขา
แต่ ผมว่าผมติดนะ
อ๋อจริงเหรอคุณเป็นฝ่ายติดเขาเหรอ
อืม
เพราะอะไรคะเพราะอะไร
เพราะว่าเขาหอม เขาหอม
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 คุณฉีดน้ำหอมอะไรคะ
กลิ่นมันหอม
เออ โอ้
กลิ่นมันดีกลิ่นมันดี
ไม่ไม่ค่อยได้กลิ่นเลยอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยได้กลิ่น
อืม ไม่ค่อยได้กลิ่นเลย ส่วนไหนหอมที่สุดส่วนไหนของเขาหอมที่สุดในร่างกาย อุ้ย ร้อนแล้วช่วงนี้รู้สึกร้อนๆไหมคะท่านบนเนาะอากาศร้อนๆมากเลยตอนนี้โอ้โห
จริงๆก็ หอมหอมหมดอะ
ครับผม
หอมหมดเลยครับ ครับผม
คุณรู้สึกยังไงบ้างเขา skinship คุณเขาบอกว่าคุณเนี่ยตัวหอมหอมไปหมดเลยคุณรู้สึกยังไง
อ๋อ ก็รู้สึก รู้สึกดีครับดีกว่าเขาเขามาบอกว่าทำไมเหม็นจังอะไรเงี้ยก็รู้สึกดี
ตายแต่ตายเจ้าเด็กถึงกับออกปากเองเลยว่าตัวเองติดพี่และ skinship พี่มากกว่า เพราะว่าชอบที่ตัวพี่หอม นั่นไงว่าแล้วเชียวนึกแล้วไม่มีผิดว่าที่น้องชอบนัวเนียคนพี่บ่อยๆ เป็นเพราะว่าน้องติดกลิ่นหอมจากตัวพี่ แล้วประเด็นคือพอคนน้องตอบว่าตัวเองชอบ skinship มากกว่า คนพี่ก็ไม่มีปฏิเสธซะด้วยนะคะ อาจารย์แสดงว่าหลังกล้องน้องคงจะนัวเนียตัวเองบ่อยจริงๆอะดีเลยไม่ปฏิเสธ แต่แหม น้องแค่พูดเฉยๆ แต่ไม่ยักกะกล้าทำให้ดูแฮะ เชื่อมาทุกคนถ้าคนที่น้องบอกว่าตัวหอมและน้องชอบ skinship เป็นพี่แม็กเนี่ย น้องจะต้องตอบไปและเข้าไปนัวเนียพี่เขาให้เราดูด้วยแน่ๆ แต่พอเป็นคนพี่น้องกลับไม่กล้านัวเนียออกสื่อซะงั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แหละเนาะที่เขาบอกว่าคนเป็นแฟนกันมักจะไม่ค่อยหวานกันออกสื่อให้คนอื่นเห็นสักเท่าไหร่เพราะจะเขิน ก็เลยมักจะเก็บไปหวานกันสองคนซะมากกว่า ตายแต่ตายสองคนนี้ยิ่งนานวันก็ยิ่งมีพิรุธต่อหน้ากล้องทำเหมือนเป็นแค่พี่น้อง แต่พอหลังกล้องปุ๊บจะต้องมีเรื่องราวให้เจ้าเด็กเอามาขิงเอามาอวดเอามาโป๊ะตลอดเลย คือหลังกล้องพี่ชมคิดว่าพวกเขาจะต้องมีโมเมนต์และความหวานอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นอีกเยอะแน่ๆ เพราะไม่งั้นน้องแฟมคนที่เล่นซีรีส์เรื่องพี่นักเลงที่รักกับน้องทั้งคู่ คงจะไม่มาเม้นแซวน้องมีนแบบนี้แน่ๆ คือวันที่ถ่ายพี่นักเลงที่รักคิวสี่ไม่มีคิวถ่ายของเจ้าคนน้อง คนพี่ก็เลยออกกองคนเดียวแล้วก็มีถ่ายฉากแอคชั่นด้วย แล้วเจ้าคนพี่ก็ได้เอาห้ารูปนี้มาโพสต์ลงที่ IG พร้อมทั้งใส่แคปชั่นว่าลีกึมที่เป็นชื่อของพระเอกในเวอร์ชั่นเกาหลี แล้วหลังจากนั้นน้องแฟมก็ได้มาคอมเมนต์ว่าเก็บแรงไว้ดูแลปิงด้วย โอ้ my god น้องแฟมก็เม้นใส่ฉันอยากรู้เลยว่าเขาดูแลกันแบบไหนเหรอ ถึงกับต้องใช้แรงด้วยอะค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิ่งเพื่อนนักแสดงเขามาเม้นแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ฉันมั่นใจว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้ไม่ใช่พี่น้องธรรมดาทั่วไปแน่ๆ เออ น้องแฟมค่ะ น้องแฟมไปรู้อะไรมาเหรอคะ มาเล่าให้พวกเราฟังได้นะคะ เก็บไว้คนเดียวเดี๋ยวมันอึดอัดเอานะ จริงไหมคะทุกคน ค่ะ ตอนเดินลงบันไดเจ้าคนพี่ก็ไม่ลืมที่จะหันไปบอกให้คนน้องระวังบันไดอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน เนี่ยนิชาทำทุกอย่างให้น้องเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วล่ะค่ะ คือดูแลน้องดีทุกอย่างจนกลายเป็น Mister Everything ของเจ้าแป๋วน้อยไปแล้วล่ะค่ะคุณขาค่ะพอเสร็จงานพวกเขาก็ได้ไปทานข้าวด้วยกันด้วยนะคะเพราะเห็นเจ้าเด็กได้โพสต์รูปนี้ลงที่ Twitter พร้อมทั้งใส่แคปชั่นว่าหม่าล่าเท่านั้นที่ knock everything อาจารย์คราวนี้เจ้าเด็กพาพี่ไปทานหม่าล่าด้วยจนได้ อีกคนก็คือหน้าดื้อหน้าดีดามากที่จะได้ทานของที่ชอบ แต่หน้าอีกคนก็คือเหมือนง่วงนอน แต่โดนน้องบังคับมายังไงอย่างนั้นเลย แหมคราวที่แล้วห้ามแฟนคลับทานตอนดึก แต่ตัวเองกลับทานดึกเองนะเราเนี่ย อืมคราวก่อนที่ไปบาหลีน้องทานดึกจนเป็นกรดไหลย้อนพี่แกก็รู้นะ แต่พี่แกก็ไม่ห้ามน้องกลับตามใจน้องซะงั้น เมื่อเธอขาอยากทานพี่ก็จะไม่ขัดใจ และจะทานเป็นเพื่อนด้วยงี้เหรอ โอ้ยตามใจน้องเก่งว่าแต่อย่าบอกนะ ว่าไม่ห้ามน้อง แต่พ่อเตรียมยาช่วยย่อยและยากรดไหลย้อนไว้ให้น้องแล้วอะทุกคน เพราะพ่อยิ่งเป็นสายตามใจและสายดูแลอยู่แล้วด้วย พ่อคงไม่ปล่อยให้น้องป่วยต่อหน้าต่อตาแน่ๆว่าไหมคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนคู่นี้ไม่ว่าจะมาออกงานอีเวนต์กี่ครั้งก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยเนาะยังคงฟินแตกแต่และฟินหนักขึ้นเรื่อยๆจริงๆ ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินของมีนปิงในงานอีเวนต์ของ Destiny Clinic ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ถ้าพวกเขามีอะไรฟินๆเพิ่มเติมอีก พี่ชมก็จะแวะมาเล่ามาขยี้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะงั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ